ดูนั่น สุดยอดนวัตกรรมใหม่จาก realme มาแล้ว ฉันคือ ซี แปดห้า เพื่อนคู่ซี้ของคุณ ไปกันเลย ฟังก์ชันแรกการกันน้ำ นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกของคุณสินะ ฉันมาเพื่อสถานการณ์นี้โดยเฉพาะ น้ำสาดมาไม่ยั้ง เจอมาทุกวันอยู่แล้ว ระวังหน่อย จัดมันเลยคุณฟู แวะจิบกาแฟสักหน่อย แล้วลุยยาวได้ทั้งวัน ทำงานมาทั้งวันเลยสินะ แบตใหญ่พร้อมลุยอยู่แล้ว จากเช้ายันค่ำฝนตกก็ไม่หวั่น ไปต่อได้ยาวๆ อากาศร้อนมาก มาเติมพลังกัน ฉันนี่แหละ power bank ก้อนยักษ์ และฟังก์ชันสุดท้าย ถึงแดดแรงแสบตา ก็ยังทนแดดได้สบาย ด้วยจอสุดสว่างของฉัน ทุกอย่างยังคมชัดเสมอ ทะลุผ่านทุกความวุ่นวายไปได้ ด้วยพลังเสียงดังขึ้นสี่เท่า ตามมาให้ทัน นี่แหละ realme C แปดห้า ไปได้ทุกที่พร้อมกับคุณ